ผลการจับสลากแบ่งกลุ่ม U21 ชิงแชมป์โลกที่เม็กซิโก สาวไทยร่วมสายกับเจ้าภาพและญี่ปุ่น ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ทีมเยาวชนสาวไทยจับสลากอยู่ร่วมกลุ่มกับเจ้าภาพเม็กซิโกและญี่ปุ่นในการแข่งขัน U21 ชิงแชมป์โลก 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ณ เมืองเลออนและเมืองอาร์สวัสกาเลียนเตส ประเทศเม็กซิโก ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 สิงหาคม 2566 ได้ทำการจับสลากแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้ศึกชิงแชมป์โลกในรุ่นยุวชนเยาวชน จับสลากแบ่งกลุ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อย ในรุ่นยุวชนชายหญิง U19 และเยาวชนชาย U21 เหลือเพียงแค่เยาวชนหญิง U21 ที่ทางเจ้าภาพเม็กซิโก จะเป็นผู้ดำเนินการทำพิธีจับสลากแบ่งกลุ่มเอง โดยทีมเยาวชนหญิงทีมชาติไทยถูกจับสลากอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับเจ้าภาพเม็กซิโก อียิปต์และญี่ปุ่น อดีตแชมป์รายการนี้เมื่อปี 2019 ขณะที่ผลการจับสลากทั้งหมดมีดังนี้ กลุ่ม A 1 เม็กซิโก 2 อียิปต์ 3 ไทย 4 ญี่ปุ่น กลุ่ม B 1 อิตาลีแชมป์เก่า 2 บราซิล 3 โดมินิกัน 4 ตูนิเซีย กลุ่ม C 1 เซอร์เบีย 2 โปแลนด์ 3 อาร์เจนตินา 4 จีน กลุ่ม D 1 สหรัฐอเมริกา 2 เนเธอร์แลนด์ 3 ตุรกี 4 คิวบา สำหรับรูปแบบการแข่งขันในแต่ละกลุ่มจะเล่นแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาอันดับ 1-2 ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ส่วนทีมอันดับ 3-4 จะหล่นไปแข่งขันในรอบจัดอันดับ ส่วนผลงานของทีมสาวไทยในรายการนี้เมื่อปี 2021 จบการแข่งขันในอันดับที่ 14 ส่วนผลงานที่ดีที่สุดคือการจบอันดับ 8 เมื่อปี 2007 เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าต้องไปวัดกับเม็กซิโกอ่ะ โอกาส 50-50 เลยแหละ ต้องรอดูผู้เล่นอีกที ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นคิดว่าเบานะ อย่าประมาทสาวเม็กซิโก เจ้าภาพก็คงใส่สุด ความคิดเห็นนี้บอกว่าขอดูผู้เล่นก่อนว่าจะสู้ไหวไหมความคิดเห็นนี้บอกว่าสายถือว่าไม่หนัก แต่ตัวหลักของรุ่นอย่างยูฟ่าเจ็บยาวจนร้างสนามไปนาน ถ้าจะไปในฐานะตัวเซตก็คงไม่ work เพราะเพิ่งฝึกเป็นตัวเซตไม่นาน จะไปปาดตัวเซตที่มีอยู่คงไม่ใช่ เหลือเวลาอีกแค่ 3 เดือน ดูแล้วยูฟ่าอาจไม่ได้ร่วมทีมครั้งนี้ ส่วนกาฟิลหลังหายเจ็บ ฟอร์มก็ไม่เหมือนเดิม ไม่รู้จะเรียกฟอร์มกลับมาทันไหม ดูแล้วอาจเรียกสิริวัลของหนองค้อมาช่วยชุดนี้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นสายซีคือขนลุกมากไม่อยากคิดถ้าไทยไปอยู่กลุ่มนี้จะเป็นยังไง ความคิดเห็นนี้บอกว่าขอยูฟ่ากลับมาหัวเสาก่อนได้ไหม กาฟิลหยกคงแบบไม่ไหว ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอาใจช่วยทีมไทยครับ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอ๋อมแอม smmspot และพันทิป .com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ